มามาดูใหม่ลูก
สามสิบครับ
สามสิบบาทนะขอบคุณครับเอาหนูอะไรดี
เอาลาบกับหมูฝอยอะ
ลาบหมูฝอย ห่อเดียวนะครับผมสามสิบเหมือนกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เอาหมูฝอยกับอันนี้ค่ะ
หมูฝอยกระยำขอข้าวด้วยนะครับ อันนี้มีอะไรเพิ่มไหม
หมูฝอยกับเนื้อ
หมูฝอยกับเนื้อ สองห่อนะเป็นแปดสิบบาทครับผม
ห้าหกหกสิบบาท
เอาลาบ
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับผม
เอาลาบกับหมูฝอยหนึ่งครับ
ลาบหมูฝอยครับคุณนะ
ลาบหมูทอดหนึ่ง แล้วก็
ครับหนึ่งนะ
หมูทอดกับหมูอันนี้นะ
ลาบหมูฝอย พี่เก่งช่วงเนี้ย ให้ให้ไปใหม่ช่วงนี้ช่วงบนเนี่ย ลาบหมูทอด แล้วก็อะไรต่อนะครับผม ได้หมูกรอบหมูกระเทียม เก่งเอานี้ก่อนเอานี้ไปให้เขา
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สักครู่นะสามห่อเก้าสิบครับผมอีกห่อหนึ่งเป็นอะไรนะพี่นะขอโทษที ขอโทษทีเอาลาบแทนได้ไหมพี่เดี๋ยวใช่ลาบลาบผมแถมไป โอเค อันนี้ไม่คิดตังค์ขอโทษทีครับผม เก้าสิบบาทครับผม ขอโทษทีพี่ชาย สวัสดีครับผม ได้ครับผม เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้สามสิบบาทครับผม ขอบคุณมากสวัสดีครับผม อันนี้ด้วยพี่ เนี่ย อันไหนนะ ยำกับหมูหมูหมูกระเทียมหมูกรอบอันนี้หมูกรอบหมูกระเทียม อันนี้ไก่ ได้เลยครับผม สามสิบบาทครับผม สวัสดีครับผมทานอะไรดี
อ่าฝอยลาบหนึ่ง
ฝอยลาบหนึ่ง
เนื้อ เนื้อกับหมูเทียมหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาท
ตัวนะครับ ฝอยลาบหนึ่ง เนื้อหมูกระเทียม มัมมัม
ไอ้ปั๊มมีคนว่างไหมลูก
เนื้อหมูกระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวเปล่าหนึ่ง
ครับ เจ็ดแปด
ร้อยสามสิบ
สิบเอ็ด ฮะ
ร้อยสาม
อ่าร้อยสามสิบ
อันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อเอาเราบอกใครมาทำไมบอก
ได้ได้เอาไหมคะ
เอา
เอ่อไม่ไม่ต้องอะไรครับแค่
เป็น เป็นซุปหน่อไม้หรืออะไรพี่หรือว่าแกง
เมื่อกี้เห็นเขายกสามสิบบาทผมก็เลย
อ๋อเป็นซุปหน่อไม้
อ๋ออ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเอาเอาแค่นี้
อ่าไอ ถ้าเป็นลาบลาบจะสามสิบบาทพี่
ก็ยังงงอยู่เท่าไหร่นะ
อ่า
อ่าเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปล่าเอาไหมพี่เอาเป็นทั้งหมดอ่า
แปด เอาเอาเอา แปด
แปดสิบบาทค่ะ
มีหน้าเนื้อด้วยนะพี่เนาะมีป่ะ
อ่า
โอเคเป็นแปดสิบบาทขอบคุณมากสวัสดีครับผม
เนื้อกับนั้นเจ็ดสิบกัน อ่า เอา เขาเห็นผู้หญิง
กรอบหมูฝอยหนึ่งครับ
หมูกรอบหมูฝอย
เลยสีฟ้า
ก็หมูกระเทียมหมูยอ
จ้าจ้า
หมูกระเทียมหมูยอ
ก็ เนื้อกับยำ
กระเทียมหมูยอหมูยอนี่หั่นไหมครับผม
หั่นเลยครับ
ได้เลยครับผม มาหั่นให้พี่หน่อยลูก
ห้าสิบ
นี่ห้าสิบหนึ่ง แล้วก็ห่อสุดท้ายเป็นอะไรนะครับ
เนื้อกับยำ
เนื้อก็ยำ
แล้วก็ข้าวเหนียวเปล่าเลย
สาม สามหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งข้าวเหนียวเปล่าสิบบาทพี่นิด
ร้อยสามสิบค่ะ อันนี้อย่าง
ยำไก่แซ่บครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมขอโทษที่
เอา
เติมพริกด้วยจ้ะ
ยำไก่กับอันเนี้ยค่ะข้าวเหนียวไม่ต้องเยอะ
อะไรครับ
ข้าวเหนียวเปล่า
ได้ครับ
ยำไก่แล้วก็กระเทียม
ข้าวเหนียวเปล่าหนึ่งเหรอ
ข้าวเหนียวเปล่าด้วย
ได้เลย
ร้อยสิบตังค์นะ ถูกค่ะถูก
ขอโทษนะ เป็นอะไรนะตัวเองขอโทษที
ยำไก่กับกระเทียมข้าวเหนียวไม่ต้องเยอะค่ะ
หมูกระเทียม ประมาณนี้พอไหม
ได้
เป็นทั้งหมดสี่สิบบาทครับผมขอข้าวด้วยนะครับผม เดี๋ยวข้าวร้อนๆให้ ขอข้าวหน่อย
ของพี่กี่ห่อคะ
เก่ง เก่ง อันเนี้ยไป อันนี้ไปเดี๋ยว สวัสดีครับผมทานอะไรนะครับผม
ที่เอายำไก่กับเนื้อค่ะ
ยำไก่กับเนื้อหนึ่ง
จ้า
มามาแทนนี้เดี๋ยวก็ให้พี่นิดไปดู แล้วก็อะไรต่อนะครับผม หมูกระเทียมกับหมูฝอย เนื้อห่อหนึ่งทั้งหมดเจ็ดสิบบาทครับผม เป็นแปดสิบบาทขนมหนึ่งขอบคุณมากสวัสดีครับผมขอโทษที
เนื้อหนึ่งหมูกรอบหนึ่ง
เนื้อหนึ่งหมูกรอบหนึ่งมัมไปแทนพี่นิด ดูไหมไม่ใช่ไม่ทานหรอก
จ้า เห็นน้องสิ
เนื้อหนึ่งแล้วก็หมูกรอบอย่างเดียวหนึ่งนะครับ หมูกรอบหนึ่ง ได้ครับผมแปดสิบอ่าแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ได้ครับผมร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผมกุนเชียงอีกสอง
หมดเลยนะ
อ่าใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับผมทานอะไรดี
หมูฝอยไก่ทอดสอง
หมูฝอยไก่ทอดสองห่อ กุนเชียงมาแล้วจ้ะ อาหารโดยได้ครับผมหมูฝอยไก่ทอดสักครู่ครับผม
พี่เก่ง
ห่อไปเลยก็ได้ลูก ห่อเป็นข้าวเหนียวเลย อุ้ยโทษ อันนี้ห่อเดียวเหรอสองห่อเหมือนกันเลยได้เลยครับสักครู่นะขอโทษที
เกี่ยวเหรอคะ เท่าไหร่
หกสิบบาทครับผม ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ
หมูกรอบหนึ่ง
หมูฝอยหมูกรอบหนึ่งอะไรเพิ่มไหม อย่างเดียวหนึ่งสามสิบบาทครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม ได้ครับผม
แล้วก็เนื้ออย่างเดียวหนึ่ง
ของพี่ห่อเดียวสามสิบแล้วก็เนื้ออย่างเดียวอีกหนึ่งห่อ ครับผมเจ็ดสิบบาทครับผม
เอาอันนี้
ได้ครับผม
หนึ่งห่อแล้วลาบกับปลาตัวน้อยหนึ่งห่อ
สักครู่นะ สองห่อสองห่อเจ็ดสิบบาทขอบคุณมากครับผมอ่าคุณพี่ขอใหม่นะ
หมูฝอยกับหมูหวาน
หมูฝอยหมูหวานลาบกับปลาตัวน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลย ลาบกับปลาตัวน้อยหนึ่ง สองห่อหกสิบครับผม
ก็สามสิบ มีปลาน้อยมีอีกไหม
หมด
มีแค่นี้
หมดหมดแล้วจ้ะ
พี่เก่งปิดปลาน้อยด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ไก่กรอบพิเศษ
ไก่กรอบพิเศษอย่างเดียวเหรอ
ค่ะได้เลย
เอ่อมัมเดี๋ยวลงลงอันนี้เดี๋ยวลง YouTube แล้วก็ขึ้นไลฟ์ Facebook ต่อ
เท่าไหร่คะ คืออะไร เอาใหม่ ลงอันนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ขึ้นไลฟ์ Facebook
หกสิบบาทจ้า
ครับขอบคุณครับของน้องสี่สิบบาทครับผมขอโทษนะครับ สวัสดีครับผมทานอะไรดี